สวัสดีครับ FC ทุกท่าน นะครับ วันนี้ จะปั่นไปพระธาตุวาโยนะครับ เรียกว่าปั่น ไปกราบพระธาตุวาโยไปขอหวยนะครับ ก็เริ่มออกเดินทางจาก บ้าน นะครับ ก็มุ่งสู่ หัวสำโรงก่อนนะครับ ไปหัวสำโรงไปหนองแหนก่อนไปแวะ กินกาแฟ ก็ เติมอาหาร นะครับที่เซเว่นก็ออกเดินทาง นะครับ ระหว่างทางก็ ปั่นชมนก ชมไม้ ผ่านสวนยาง อากาศกำลังดีเช้าๆออกตอน 6 โมงนะครับ โมงเช้านี่แดดเริ่มมาแล้วนะครับ วันนี้อากาศ ค่อนข้างจะแจ่มใส ไปทางร้อน นะครับ ก็ ปั่นชมนกชมไม้ไปเรื่อยๆ เนาะ ครับ อันนี้ก็มาถึงพระธาตุวาโยใช้เวลาประมาณ 24-25 กิโลเมตร นะครับ ก็มาถึงพระธาตุวาโยก็มานั่งพักเหนื่อย นะครับ ก็มานั่งอยู่ตรง
บ่
ศาลานั่งพัก หน้าศาลเจ้าแม่ตะเคียนเนาะ ก็นึกอะไรได้ก็เลย
ไป
จะไป
ไหว้เจ้าแม่
ไหว้เจ้าแม่ตะเคียนเพื่อ
ตะเคียน
ขอโชคลาภ เนาะอันนี้ก็เลยพากันเข้าไป ไหว้เจ้าแม่ตะเคียน นะครับ อันนี้ก็ไป กะว่าจะ
จั่งใด
ล้วงไหเสี่ยงทายสักหน่อย
หือ
เนาะ ก็ต่างคนต่างล้วงเนาะก็ดวงใครดวงมันนะครับ นะครับ นี้เราก็จะมา ทำบุญด้วย หยอดตู้นะครับ เพื่อที่จะรับดอกไม้ นะครับ รับดอกไม้แล้วก็ไป ไหว้ เจ้าแม่ตะเคียน มีอยู่สอง อะไรเรียกเขาเรียกอะไรสองนางเนาะ เจ้าแม่ตะแก้วตะไบเงิน เจ้าแม่ตะเคียนแก้วตะไบทอง นะครับ ก็จะมีคำ บูชาเนาะไหว้คำไหว้กล่าวไหว้ นะครับ นี่เราก็จะไปไหว้ อันนี้ภายใน ตำหนักเนาะเขาเรียกตำหนักหรือเปล่าตำหนัก หรือว่าศาลเจ้าแม่ตะเคียนเนาะจะมีไม้ตะเคียน อยู่สองท่อนใหญ่ๆนะครับ แต่เราไม่ได้ไปถูเนาะ เราจะมาล้วงไห เสี่ยงทาย นะครับก็จะมีอยู่3มีโอ่งเงินโอ่งทองเนาะแล้วก็ จะมีโอ่งอันเล็กอีกอันหนึ่งเนาะ
199 บาททำบุญใส่ตู้เลยครับ
อันนี้ก็มาลุ้นกัน
ไหว้แม่ตะเคียนดอกไม้ธูปเทียน
อันนี้ไม่บอกเนาะอันนี้ไม่บอก อันนี้ผมไม่ได้ถ่ายตัวเลขไว้นะครับ ผมลืมไปแล้วเนี่ยไอ้ที่ เพื่อนล้วงมานี่เนาะ ครับก็อันนี้ผมจะล้วงแล้ว นะครับไหว้เสร็จแล้วก็จะมา อธิษฐาน ขอ โชคลาภกับ เจ้าแม่ตะเคียน แก้วตะไบเงินกับเจ้าแม่ตะเคียนแก้วตะไบทอง นะครับสบายเงินสบายทองนะครับ นี่ ล้วงจาก ไหทองก่อน ไหทองแล้วก็มาล้วงไหเล็ก ครับ แล้วก็มาล้วง ไหเงิน เนาะ นี่ก็มาลุ้นเลขกัน เชื่อไหมว่าไหทองผมล้วงมาดู ล้วงมาผมจำได้นะเลขอยู่หลักไหนนะครับ ไหทองนี่จะได้0นะได้0ครับส่วนไอโอ่งเล็กๆอยู่ตรงกลางนั้นได้เลข1ไหเงินก็มา0อีก นะครับผมล้วงได้010เป็นเลขหาม นะครับ ใครจะมีโชค ไปกับผมก็อย่าลืมนะครับ010วันที่16ที่จะถึงนี้นะครับ หลังจากล้วงไหเสร็จไหว้เจ้าแม่ตะเคียนเสร็จนะครับก็มานั่งทานก๋วยเตี๋ยวหรือว่ามากินก๋วยเตี๋ยวเนาะที่ร้านก๋วยเตี๋ยวในวัด บริเวณวัดนะครับเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวสั่งต้มยำมานะครับก๋วยเตี๋ยว ต้มยำแทบจะไม่ได้ปรุงเลยนะครับถือว่าอร่อยใช้ได้นะครับ ก๋วยเตี๋ยวอร่อยที่วัดพระธาตุวาโยสวัสดีครับ